สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้จะมาพูดถึงการเปลี่ยนประเทศเผยแพร่ในช่อง YouTube แล้วก็เปลี่ยนบัญชีที่อยู่ที่รับเงินในบัญชี AdSense ต้องทำยังไงนะอ่ะวันนี้เป็นของเคสคุณปุ้ย เดี๋ยวเราจะใส่ช่องคุณปุ้ย ใส่ชื่อช่องคุณปุ้ยไว้ใต้คลิปนะอ่ะตัวนี้นะ เพราะว่าคุณปุ้ยเขามีประสบการณ์ เราได้ contact คุยกับเราในเอ่อเปลี่ยนประเทศ เปลี่ยนมาเป็นอเมริกาตัวนี้นะอ่าว่าเปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู เก้า เปลี่ยนยังไงจาก ดับเบิลยู แปด เป็น ดับเบิลยู เก้า แบบฟอร์มเสียภาษีตัวนี้นะคะ ซึ่งเราก็ได้แนะนำคุณปุ้ยไป เป็นการจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายวันเนาะกว่าเราจะมานั่งทำคลิปนะ คุณปุ้ยก็ให้ไอเดียกับเรามา มาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าคุณปุ้ยบอกว่า ไม่รู้จะพูดแนะนำยังไงดีนะอ่าตัวนี้คือประสบการณ์ตรงจากคุณปุ้ยในการเปลี่ยนประเทศคือเป็นรอบที่สองนะทำยังไงไม่ให้สูญเสียเงินในบัญชี AdSense แล้วก็ไม่ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ตัวนี้นะคะอ่าเพราะว่าหลายๆคนพูดปากต่อปาก แล้วก็ไปดูในที่นโยบาย YouTube เขาเขียนไว้เนาะเมื่อใดที่คุณเปลี่ยนประเทศเผยแพร่ในบัญชี Google AdSense คุณจะเริ่มคุณจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม แต่ตรงนี้คุณปุ้ยเขามีเคล็ดลับมาบอกคือไม่ได้กลับไปเริ่มต้นใหม่นะ เดี๋ยวเราเข้ามาฟังกันเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ่าในเคสของคุณปุ้ยเนี้ย ซึ่งคุณปุ้ยอยู่ประเทศตุรกี แล้วคุณปุ้ยก็เปิดช่องที่ประเทศตุรกี หลังจากนั้นคุณปุ้ยใช้ที่อยู่ แล้วก็บัญชีรับเงินที่ประเทศตุรกี พอคุณปุ้ยเขามีสร้างรายได้ เขาก็อยากจะเปลี่ยนไปที่ประเทศไทยเนาะเขาก็ได้สร้างรายได้ที่ประเทศตุรกีแล้ว แล้วเขาก็ไปเปลี่ยนสร้างรายได้ที่ประเทศไทยเป็นที่อยู่ที่ประเทศไทยตรงนี้นะอ่ะพอเขาเปลี่ยนเป็นที่อยู่ที่ประเทศไทยนะเขาทำการปิดบัญชี AdSense ไปก่อน สาม วันนะยกเลิกปิดบัญชี AdSense ไป สาม วัน มีเงินค้างอยู่ในบัญชีนะที่เขาสร้างรายได้อยู่แล้วในประเทศตุรกี แล้วก็ทำการปิดบัญชีไป สาม วัน ให้บัญชี Google AdSense นั้นทำการตรวจสอบ หลังจากนั้นพอคุณปุ้ยกลับไปที่ไทยนะ เขาก็ไปไปมามาสามประเทศนะคะ ประเทศไทย ประเทศตุรกี ประเทศอเมริกาเนาะ ซึ่งอยู่ไม่เกิน หก เดือน ตัวนี้เขาก็ไปประเทศไทย แล้วเขาก็ได้ไปทำการเปิดบัญชี AdSense ใหม่ที่ประเทศไทย หลังจากนั้น บัญชี Google ทำการตรวจสอบ สองถึงสาม วัน แกบอกว่าแค่วันเดียว เขาก็ให้คำตอบยืนยันมาแล้ว เพียงแต่ว่า คุณปุ้ยจะต้องทำการ <coughs> ยืนยันตัวตน ด้วยบัตรประชาชนนะคะ อ่า ตรงนี้เนาะ หลังจากที่ทำการยืนยันด้วยบัตรประชาชน เมื่อคุณปุ้ยเก็บเหรียญได้ครบ สิบ เหรียญนะคะ อ่า โฆษณาถูกถอดถอนออกไหม ถูกถอดถอนออก หลังจากที่เปลี่ยนที่อยู่บัญชีธนาคารรับเงินตัวนี้เนาะ อ่ะ หลังจากนั้น เขาทำการตรวจสอบ คุณมีชั่วโมงอยู่ในช่องมากกว่า สี่พัน ชั่วโมง แล้วก็มีคนติดตามอยู่แล้ว เขาก็ให้โฆษณากลับมาเหมือนเดิมนะ หลังจากนั้นคุณปุ้ยก็เก็บเหรียญไปอีก เพิ่มเข้าไปอีกเป็น สิบ เหรียญ เขาก็ส่งพินมาให้คุณปุ้ยเพื่อยืนยันตัวตนนะคะ อ่า โดยการยืนยันตัวตนเนี้ยยืนยันจากบัตรประชาชนนะคะ อ่า หลังจากนั้น คุณปุ้ยก็ได้มาอเมริกา แล้วก็เลยได้บัตรโซเชียล ได้บัตรเขียว สิบ ปี ก็เลยมีไอเดียบอกว่าอยากที่จะเปลี่ยนรับ อ่า เสียภาษีเนี่ยที่อเมริกาได้ไหม ก็เลยบอกได้คุณปุ้ย ถ้าเราเคลมเสียภาษี เรากรอกเสียภาษี รายได้เราไม่ถึงรัฐบาลช่วย คุณปุ้ยก็เลยบอกว่าอยากกรอกของอเมริกา เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอุ่นใจ ตรงนี้ภายอนาคตข้างหน้าก็ไม่รู้นะ เผื่อบางทีแบบอยากจะไปสอบพลเมืองอย่างเงี้ยนะคะ ก็เสียภาษีให้กับที่อเมริกา อย่างน้อย สิบ ปีนะ ที่จอยร่วมกับสามีมา เราก็มีสิทธิ์ได้รับเงินเสียภาษี ได้รับเงินเกษียณจาก อ่า โซเชียลตรงนี้เนาะ จะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ฐานเงินเดือนของสามีนะคะ เราสามารถเอาฐานเงินเดือนของสามีที่สูงที่สุดอะมาใช้ในการรับเงินโซเชียลได้ รับเงินคนแก่พูดง่ายๆนะคะ ตัวนี้เนาะเออก็แนะนำคุณปุ้ยไป คุณปุ้ยก็บอกว่า อยากอยากจะใส่ตรงที่อเมริกา เผื่อได้มาอนาคตได้มาอยู่ที่อเมริกาเนาะอ่ะตัวนี้ก็ไปไปมามานะคะ ก็ออกนอกประเทศไม่เกินหกเดือนเนาะเพราะแกก็มีแผนของแกเหมือนกันว่าอยากจะสอบพลเมืองตรงนี้นะอ่ะหลังจากนั้น คุณปุ้ยก็ทำแบบนี้นะคะที่ประเทศไทยนะพอมาอ่าที่อเมริกามีความรู้สึกอยากอยากใช้สิทธิ์ที่นี่ที่อเมริกานะเพราะว่าโซเชียลก็ได้แล้ว แล้วก็ใบเขียวก็ได้แล้วนะก็เลยแบบทำเลยค่ะ ก็แนะนำคุณปุ้ยเขาทำไปนะคะกรอกกรอกนะพอกรอกเสร็จนะคะ พอคุณปุ้ยกรอกเสร็จปุ๊บเขาก็คุณปุ้ยก็แคปภาพมาให้ดูเนาะบอกว่าต้องรอ สองถึงสาม วัน แต่ก่อนที่ว่าจะกลับประเทศตุรกีนะคุณปุ้ยก็ได้ทำการปิดบัญชี AdSense นะที่ประเทศอเมริกาละ สาม วันนะคะอ่ะปิดบัญชีไป สาม วัน ปิดบัญชี Google นะ สาม วันให้เขาทำการตรวจสอบ แต่ว่าคุณปุ้ยบอกว่าพอเปิดขึ้นมาอ่าพอเปิดบัญชีขึ้นมา ก็มีเงินอ่ามีเงินยอดคงเดิมนะอ่ามีเงินยอดคงเดิมในอ่า วาย ที Studio ตัวนี้นะคะอ่ะหลังจากนั้นก็เข้าไปทำการกรอกใส่ที่อยู่ไอใส่ที่อยู่เป็นของอเมริกา แล้วก็ใส่ไอหมายเลขโซเชียลนะใส่ในแบบฟอร์มของ ดับเบิลยู เก้า ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการยืนยัน ให้เสร็จสมบูรณ์นะ แล้วคุณปุ้ยก็ถามต่อว่า ที่อเมริกานี้รับพินไหมหรือต้องยืนยันตัวตนยังไง ก็ถ้าไม่ได้รับพินก็ยืนยันตัวตนด้วยหมายเลข itinerary ก็คือหมายเลขโซเชียลนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่คุณปุ้ยว่าเดี๋ยวโฆษณาก็จะกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็หาเหรียญแค่หาเหรียญเพิ่มใหม่อีกสิบเหรียญนะคะ หาเหรียญเพิ่มใหม่อีกสิบเหรียญแต่ยอดได้เหมือนเดิมนะอ่ายอดที่สมมติว่ายอดเคยมีมายี่สิบหรือห้าสิบอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมนะคะ ก็แค่หาเพิ่มไปอีกเป็นสิบเหรียญนะคะ เป็นหกสิบเนาะก็จะได้การยืนยันตัวตนตัวนี้นะคะ เพื่อไม่เสียสิทธิ์แล้วกลับไปเริ่มใหม่ แต่ความคิดของเราเนาะแต่ถ้าเราไปทำการเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ย คือ มันจะเสียสิทธิ์นะ เสียสิทธิ์ตรงที่ว่าได้กลับอาจจะได้กลับไปเริ่มต้นใหม่ หรือใครที่มีคนติดตามอยู่แล้ว หรือว่ามีชั่วโมงอยู่แล้ว ไอ้สี่พันหรือมากกว่า สี่พัน ชั่วโมง เขาก็แค่ถอดโฆษณาออก ทำการตรวจสอบแล้วก็คืนโฆษณาให้นะ ตัวนี้ แต่หลายๆคนหรือที่เข้าไปดูในของชุมชนของ YouTube ก็คือว่าให้เริ่มต้นใหม่ บัญชีที่มีเงินอยู่ก็คือเขาจะตัดออก ก็คือเขาไม่ให้นะ ตัวนี้ อันนั้นน่าจะเป็นกรณีที่เราไม่ได้ไปลบบัญชี Google ออก แล้วเราไปทำการเปลี่ยนเลยนะ ไปเปลี่ยนเลยโดยทันที ไปแก้ไขเปลี่ยนที่อยู่เลย เราไม่ได้ไปทำการไปยกเลิกบัญชี Google Adsense เหมือนอย่างที่คุณปุ้ยเขาทำนะ เพราะว่าคุณปุ้ยเขาทำเปลี่ยนจากประเทศตุรกีเป็นประเทศไทย เขาก็ไม่ได้เสียเงินนะ ยอดเงินเขาก็เหมือนเดิม แค่เขาถอดโฆษณาออกไปแค่วันหรือสองวัน แล้วเขาก็คืนโฆษณาให้เหมือนเดิม แล้วก็ยอดเงินในบัญชี AdSense ก็ยังเหมือนเดิม อย่างเงี้ย yes แล้วก็มาเปลี่ยนประเทศอเมริกานะคะะมาเปลี่ยนเป็นประเทศอเมริกา ยอดเงินก็ของแกบอกว่าแกก็น่าจะเหมือนเดิมนะะตรงนี้ก็ดีใจนะคะ ดีใจกับแกด้วยเนาะที่ช่องของแกไม่โดนตัดสร้างรายได้ แล้วก็เงินในบัญชี AdSense ยังให้ครบเหมือนเดิมนะคะ ก็ใครที่อยากเปลี่ยนประเทศเผยแพร่ ก็ทำในกรณีของคุณปุ้ยก็ได้นะคะ ปิดบัญชี Google AdSense สาม วันเพื่อให้เขาตรวจสอบ หลังจากนั้น หลังจาก สาม วันค่อยมาเปิดบัญชี Google AdSense ใหม่นะ พอเปิดบัญชี Google AdSense ใหม่แล้วก็ใส่ประเทศลงไปนะคะใส่ประเทศที่รับเงินธนาคารประเทศที่รับเงินโซเชียลนะคะ บัตร social number social ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็อย่าลืมไปเปลี่ยนประเทศเผยแพร่ที่ช่อง YouTube ด้วยนะคะะให้มันตรงกันให้มัน match กันนะ แค่นั้นเองนะคะ คุณจะได้ไม่เสียทรัพย์ <laughs> ที่คุณหามานานๆนะคะ โอเคไหมคะสำหรับคนที่ยังไม่สร้างรายได้นะ คิดให้ดีว่าคุณจะเลือกประเทศไหน แล้ว หลังจากที่คุณสร้างรายได้ไปแล้ว คุณอาจจะกลัวว่า อุ๊ย ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่นู่นนี่นั่น ทำเหมือนเทคนิคไอเดียของคุณปุ้ยก็ได้เนาะ อ่ะ ตรงนี้ถามว่าคุณยังไม่ทันได้สร้างรายได้ คุณสามารถไอ้กรอกประเทศนี้ได้ไหม ประเทศนี้ได้นะคะ ได้ หลังจากนั้นเมื่อไรที่คุณสร้างรายได้ คุณต้องคิดให้ดีว่าคุณจะใส่ประเทศไหน ในการรับเงินในการเสียภาษีนะ ถ้าคุณโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายไปถ่ายมาบางคนใจร้อน รีบไปเปลี่ยนแก้ไขในบัญชี Google AdSense เลยอย่างเงี้ยนะ อ่า อาจจะถูกตัดสิทธิ์โดยทันที หรือทำสเต็ปเหมือนอย่างคุณปุ้ยก็ได้นะคะ ไอเดียที่เขาให้มาเนาะ ปิดบัญชี Google AdSense ไปก่อน สาม วัน ให้เขาตรวจสอบ หลังจากนั้นค่อยทำการเปิดบัญชี Google AdSense ใหม่ เพื่อไม่เสียสิทธิ์ตัวเองนะ ในการสร้างรายได้ตรงนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปวิดีโอนี้ที่เป็นคลิปของคุณปุ้ยที่คุณปุ้ยได้อนุญาตให้นำมาแชร์ตัวนี้เนาะ
อยาก
ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ
ว่าวิมานที่กับ